รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยฮะ รายการไปป่ะ..ล่ะ กับผมเจ้าชายตำมะคุงเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยานนท์ครับ
ผมดรวินพีรวัตรลีวิสิทธิ์พัฒนาครับ
ครับสำหรับวันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่ และก็ที่นี่เองหลายๆคนก็อยากจะให้รายการไปป่ะ..ล่ะของเราแล้วก็ทีมงานของเราเนี่ยมาตะลุยดูบรรยากาศที่แม่กำปองสักหน่อย วันนี้เราจึงมีมะคุเทศนะครับนั่นก็คือคุณจินนะฮะสวัสดีครับคุณจินครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณจินชื่อจริงนามสกุลนามสกุลจริงอะไรบอกท่านผู้ชมนะครับ
ชื่อชื่อจริงชื่อนงรักสมมุติค่ะ
นงรัก
นามสกุลสมมุติ
ไม่ไม่ใช่นามสกุลจริงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
เป็นนามสกุลสมมุติ
นามสกุลสมมติตายห่านะโอ้โห เล่นเอาซะแล้วครับ เอาซะแบบ
ฮะ
ไกด์ท้องถิ่นของเราสะดุ้งไปเลยฮะ
ครับ
นามสกุลสมมุติโอ้โห
ตอนนี้ เราอยู่แม่กำปอง ปกติแม่กำปองเนี่ย ออยู่ห่างตัวจังหวัดประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโลจากเชียงใหม่มาถึงแม่กำปองนี่นะฮะ
ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
หนึ่งชั่วโมงถ้าใครจะไปจะมาต้องเผื่อเวลาไว้ด้วยและโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยนักท่องเที่ยวจะเยอะ และเส้นทางนี้ค่อนข้างจะแคบนิดนึงนะฮะ
อ่า
แล้วก็ใช้รถใช้ถนนนี่ระมัดระวังหน่อย
ต้องระวัด
ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับเพราะที่นี่ไม่มีอุบัติเหตุนะฮะเพราะว่าการดูแลอะไรต่างๆเราดี
โหระวังเป็นพิเศษเลยนะ
วันนี้ ทนไม่ได้ กับเสียงเรียกร้องของแฟนคลับไปป่ะ..ล่ะ
ใช่
อยากจะให้เราเนี่ย มาตะลุย adventure แบบเดินๆหน่อย
เมืองเหนือ เมืองเหนือเลยนะ
เมืองเหนือ
แล้วเป็นพื้นที่สูงเนี่ยนะ
ครับ
คุณจะเดินไหวหรือเปล่า
ไปสิครับ
โธ
แล้วคุณไปป่ะ..ล่ะ
่ ไปสิโธ่ของแค่นี้
คุณจิน ตอนนี้เราถึงแม่กำปองแล้วก่อนเราจะไปดูวัฒนธรรมการกินการอยู่การนอนอะไรต่างๆนะเราอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยพาเดินป่าไอ้ไปเดินป่ากับเรา คุณจินจะพาเราไปที่ไหน
จะพาเดินป่าไปดูต้นไม้ใหญ่ที่อายุมากกว่าสามร้อยปี
มากกว่าสามร้อยปี
ต้นไม้ใหญ่
ค่ะที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าตาน้ำหรือต้นน้ำ
ตาน้ำหรือเป็นต้นน้ำของที่นี่เลยนะครับท่านผู้
ตาน้ำหรือ ต้นน้ำ
เพราะว่า
ชมครับ
หมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านป่าต้นน้ำ
อืม
อุ้ย
เป็นหมู่บ้านที่ ให้ความชุ่มชื้น
แหล่ง
ให้ความชุ่มชื่นทุกอย่างเลยนะครับไปทางไหนไปทางนี้หรือทางไหน
เป็นแหล่งเลยนะ นู่นหรือเปล่า
เข้าป่าทางนู้นค่ะ
เข้าป่าทางนู้นนะฮะ
ไปนู้นเหรอ
คุณเดินไหวไหมคุณมองดูสิคุณเดินไหวไหม
โอ้ผมจะบอกนะฮะ ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำเนี่ยเอาผมไม่ลงสักลายหรอก
ร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดที่เท่าไหร่
ร้อยหนึ่งศูนย์หนึ่ง
และเจ็ดย่านน้ำเป็นจังหวัดที่เท่าไหร่
เจ็ดย่านน้ำนี่จำไม่ได้เพราะว่าเคยไปพายเรือมาหลายที่แล้ว
เหรอ เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้างั้นพาท่านผู้ชมไปเดินป่ากันดีกว่านะฮะ
และอย่าพลาดนะฮะผมจะบอกเลยว่าสถานที่นี้นะฮะเป็นสถานที่ต้องห้าม
ห้ามทำอะไร
พลาด
ห้ามพลาดนะครับ
ห้ามพลาด ห้ามพลาด
คุณจินพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมก็ไปสิครับ
ไปปะ
ไปสิครับ
ไป ไกลไหมฮะ
ไม่ไกล
อ้าวไปได้เลย
นี่กลางคืนเปิดไหมคุณจิน
ไม่เปิดค่ะ มันเป็นบ้านพัก
อ๋อตรงนี้จะเป็นบ้านพักใช่ไหม
บ้านพักค่ะ
แล้ว ตรงนี้ก็คือเป็นบ้านพักหมดเลย
โอ้โห
ใช่
นี่ก็สวยเนี่ย
นี่ก็สวยนะ
เนี่ย
ข้างบนนี่ก็สวยนี่โอ้โหมี
เล็กๆ
ตกกลางคืนนี่เขาก็เปิดดึกขนาดไหนที่นี่
อ่าไม่เกินสามทุ่ม
ไม่เกินสามทุ่ม
ไม่เกินสามทุ่ม
ค่ะ
แล้วหลังจากสามทุ่มแล้วเขาทำอะไรกันก็คือพักผ่อน
พักผ่อน
แล้วเขาเขามีบรรยากาศยังไงบ้างแคมปิ้งหรือทำอะไร
ไม่มีค่ะ
ไม่มีก็คือให้หยุด stop เลย
ค่ะถ้าสมมติจะนั่งดื่มนั่งอะไรก็แบบนั่งดื่มคุยกันเบา
ห้าม อ๋อคุยกันเองในในหมู่เพื่อน
คือถ้าคุยเสียงดังมันจะไปรบกวนชาวบ้านเขา
ในวง
ๆค่ะเพราะว่าชาวบ้านบางคนเขาไม่ได้ทำบ้านพัก
โหนี่มีลำธารตลอดทาง สม
เขาไม่ได้ทำโฮมสเตย์เหมือนเรา
ใช่
สมแล้วที่บอกเป็นป่าต้นน้ำ
เดี๋ยวก่อน จินทีนี้มันมีสามแยกตรงนี้เราจะไปซ้ายหรือไปขวา
ไปทางซ้าย
ไปไปทางไหนทางนี้เหรอ
ไปทางนี้เหรอ
เข้าป่า
เข้าป่าซ้ายเข้าป่าแล้วขวาเข้าเมืองหรือหรือหรือไงฮะ
ขาขึ้น
ทางนี้มันไปไหนอะคุณจิน
ขวาขึ้นดอย ไปร้านกาแฟค่ะ
อ๋อที่เดินขึ้นร้านกาแฟทางนี้เราเดินป่า
อ๋อ ไปป่าดีกว่า
ตรงนี้ขึ้นไปอีกไกลไหม
ไม่ไกลค่ะ
เรา พูดพูดง่ายๆตรงนี้เองเขาเขาเรียกว่าเป็นเส้นทางที่เราจะต้องเดินแบบเพื่ออะไร
อัน อันนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติค่ะที่อยากให้นักท่องเที่ยวมาแม่กำปองแล้วอยากมาเดิน
อืม อืม
จุดไฮไลท์ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่
ครับ
อายุมากกว่าสามร้อยปี
อืม
แล้วก็ อ่าเป็นจุดเริ่มต้นของน้ำที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าตาน้ำนะคะ
ครับ
ระหว่างทางก็จะมีสวนชากาแฟให้ชาวบ้านได้เรียนรู้
มีสวนชากาแฟให้ชาวบ้านได้เรียนรู้ด้วย
ให้นะให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้
ครับ อันนั้นคืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นร้านกาแฟห้อมดอย
ฮะ
เป็นร้านกาแฟของเยาวชนที่นี่
โอ้เข้าท่า
ซึ่งที่ตรงนี้เป็นที่สวนของกาแฟของเขา
นี่เป็นสวนกาแฟเหรอ
ค่ะ แล้วเขาก็มาเปิดร้านอยู่ตรงนี้
อืม
ค่ะ ใครที่ชอบเงียบสงบ ก็มานั่งทานร้านนี้ได้
อืม
ร้านกาแฟห้อมดอยค่ะ
ห้อมแปลว่าอะไร
ห้อมแปลว่าซอก
ซอก
โอ้นี่เป็นซอกยันหลืบเลยนะเนี่ยเออ
ใช่หรือซอกหรือหลืบ
แต่มีความเงียบสงบนะท่านผู้ชมครับ ดูบรรยากาศนะ ดูบรรยากาศที่มองลงไปเห็นไหม ถ้าใครไม่ตั้งใจมาเนี่ยไม่ได้มาแน่นอนครับ อืม ขนาดตั้งใจมายังหลงเลยครับ ห้อมดอย ใครมาแม่กำปองเนี่ย จะได้รู้หลายๆอย่างอีกเยอะ ต้องศึกษาธรรมชาติด้วยนะท่านผู้ชมครับ เอามีลูกค้านะขนาดอยู่ในอยู่ในป่าอย่างนี้ยังมีลูกค้านั่งกินเลยเห็นไหม มีลูกค้าเห็นไหม
นั่งชิวๆ
อืม มีลูกค้านั่งอยู่เห็นไหม ท่านผู้ชมถ้างั้นเราจะไม่ก่อกวน เอ้าตรงนี้มีด้วย พูดเบาๆพูดเบาๆนะ ตรงนี้ก็มีลูกค้านะเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหม มีลูกค้าด้วย แล้วก็มีเสียงน้ำตก นะ ออกสิ นี่ไงคุณเจน
มี
บ้านบ้านเราเรียกหญ้าอะไร คุณรู้ไหม นี่นี่
รีแพร์หรือเปล่าคะ
นั่นแน่ ถูกต้องครับนี่แหละหญ้ารีแพรที่หาซื้อกันเหลือเกินเนี่ย พระอีกภาษาหนึ่งเขาเรียกว่าหญ้าฮียุ่มพูดดีๆนะออกสำเนียงชัดๆนะ
ฮียุ่ม
ฮี
ฮ
ฮี
ยุ่มี
ฮี
ฮียุ่มฮีที่แปลว่าผู้ชาย
ด็อกด็อกด็อก
ยุ่มฮียุ่ม
โอเคผ่าน
yes ฮียุ่ม
ถ้าอยู่เอ้ยเอ้ยอย่าพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเพี้ยนหญ้าฮียุ่ม
as they call in Thai
อ่าเดี๋ยวมันออกสำเนียงผิดนะ
he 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 ยุ่ม grass
no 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 ฮียุ่ม
he.
วันนี้เราพามาสำรวจป่าเดินป่า ศึกษาธรรมชาติ
กาแฟ
ไหน อันนี้ต้นกาแฟเหรอ
ใช่ค่ะ กาแฟพันธุ์อาราบิก้า
กาแฟพันธุ์อาราบิก้า
อ๋อนี่เขาก็ปลูกเป็นแนวเลยนี่
อันนี้เป็นสวนเป็นสวนกาแฟแล้วนี่
ค่ะ
นี่เป็นสวนกาแฟหมดแล้ว
ก็จะตอนแรกเขาจะปลูกชาก่อน แล้วพอมีโครงการหลวงเข้ามาก็จะมีกาแฟมาปลูกเสริม
อืม ครับ
อืม
การปลูกก็คือปลูกระหว่าง ต้นไม้กับต้นชาปลูกที่ว่างค่ะ
แล้วเขา
เราจะปลูก
อืม
ส่ง
ชากับกาแฟอยู่ในสวนเดียวกันโดยที่ไม่ต้องตัดต้นไม้
แล้วเขาได้ส่งขายไหนไหมพวกเม็ดกาแฟ
เมล็ดกาแฟแต่ก่อนส่งที่โครงการหลวงค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ในชุมชนสามารถผลิตขายเองได้
อ๋อแล้วตีแบรนด์เป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ชาวบ้านเขาทำเอง
ขายแพงไหม
กิโลประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยห้าร้อยค่ะ คือคั่วพร้อม
พร้อมไปชงได้เลย
ชง
แต่ถ้าเกิดมีท่านผู้ชมสนใจสั่งซื้อเยอะมากเลยอะมีราคาส่งไหม
มีค่ะ
ราคาไง
อ่า อันนี้เดี๋ยวต้องไปติดต่อกับ ท่านผู้ใหญ่พรหมินทร์
อืม
อ๋อท่านผู้ใหญ่
ค่ะเพราะ
ที่ทีมงานเราคุยด้วยเมื่อกี้
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อันนี้ท่านจะคั่วเอง
เพราะท่านผู้ใหญ่น่าจะเป็นคนรู้ที่สุด
อืม
มีแบรนด์เป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็ส่งเสริมเรื่องกาแฟ ซึ่งเอาไปแปรรูปได้อีกหลายอย่างเลย
อืม
ใช่
แล้ว จากตรงนี้ เป็นพื้นป่าที่ชาวบ้านปลูกกาแฟ
ปลูกชา
ปลูกชาด้วยชาของเราเป็นชาอะไร
ชาพันธุ์อัสสัม ซึ่งปลูกเพื่อ เก็บมานึ่งทำเมี่ยง
เอ้า
เอามันนึ่งทำเมี่ยง
ค่ะ อันนี้คือต้นชาพันธุ์อัสสัมนะคะ แล้วอ่า เวลาเราเก็บเนี่ย ชาพันธุ์อัสสัมเนี่ยมันทำได้หลายอย่างเนาะ
ครับ
อ่า แหลมแหลมมันเดียวเนี่ย ย่อชาไปทำชาขาว
อันนี้มีราคาแพง
ใช่ค่ะ แล้วถ้าหนึ่งยอดสองใบแบบนี้ก็ไปทำชาเขียว
ครับ อืม
ค่ะ ใบแก่ๆแบบนี้สามารถนำไปอบฆ่าเชื้อทำเป็นหมอนใบชาเพื่อดูดกลิ่นอับ
อืม
ในห้องในรถในรองเท้าได้ค่ะ
ครับ
หรือว่าจะเอาไว้หนุนเพื่อ อ่าคลายเครียด
ครับ
ผ่อนคลายก็ได้ค่ะ
อืม
อ่า ส่วนใบกลางๆแบบนี้นะคะ
ครับ
แบบนี้เนาะ
ครับ
ที่เขาเก็บไปทำเมี่ยงนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์เนี่ยค่ะ
ไหน
ไม่แก่เกินไปไม่อ่อน
ไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไปนี่คือโอ้โหมันนุ่มนะอันนี้พี่ชิมได้ไหม
เกินไป ได้ค่ะ
มันจะฝาดหรือมันเป็นรสชาติ
มันจะออกฝาดๆค่ะ เวลาเข้าป่ามาทำมาเก็บใบชาเนี่ย เราห่อข้าวกับน้ำพริกมาแล้วก็เก็บใบชาเป็นเครื่องแกงผัก
กินเป็นผัก
เคียง ค่ะ
รสชาติดีนะ ยังไม่เผ็ดนะฮะอยู่ในท้องนะ
มา
<laughs> ผมเอกชนะ เจ้าชายตำบักหุ่งเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้ถ้าใครจะไปจะมาติดต่อได้ที่ไกด์เบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดสามสองห้า
มาแบบนี้ติดต่อได้ที่เขาค้อแอดเวนเจอร์ทัวร์
ตามหมายเลขที่อยู่ข้างล่างนี้นะฮะ
ช่วงนี้เราพักชมโฆษณาสักครู่เดียวอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนช่วงหน้าคุณจะไม่รู้ว่าพวกผมจะไปเดินย่ำที่ไหนบ้าง สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมา